แกงคั่วเห็ดเผาะยั่วๆจ้า เดี๋ยวเราไปเด็ดยอดชะอมกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเด็ดใบมะกรูดกันนะ เนี่ยต้นมะกรูดสวยๆเลย โอ้โห ปลูกเองนะครับ นี่ปลูกเองเลย นี่ก็เป็นวัตถุดิบของเราทั้งหมดเลยนะ โอ้โห จัดเต็ม อ่ะ ก่อไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งหม้อกันเลยนะ เริ่มจากเทหัวกะทิลงไปก่อนเลย เทลงไปเลยนะครับ แล้วปล่อยให้เดือดนะ จากนั้นเราใส่พริกแกงเผ็ดนะ ใส่เยอะเผ็ดเยอะนะ ผมบอกไว้ก่อนเลย จากนั้นเราจะทำการยีนะครับ ยีพริกแกง คนพริกแกงนะ ยีบี้ๆไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเข้ากับกะทิให้ดีนะครับ เอาเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนนะ พยายามบี้ๆไปเรื่อยๆให้มันเข้ากับกะทินะครับ สังเกตจากสีนะ สีจะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆ สวยขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ คนกันไปเรื่อยๆเลย พอเริ่มเข้าแล้วเห็นไหม จังหวะนี้พอดีเลย เห็นไหม กะทิเริ่มแตกมันแล้ว จากนั้นทำการปรุงเลย มา ใส่น้ำปลา น้ำปลาแท้นะครับ ใส่ไป เสร็จปั๊บ เดี๋ยวเราจะทำการปรุงต่อคือใส่น้ำตาลมะพร้าวนะ บี้ลงไป บี้ลงไป แต่อย่าลืมชิมล่ะ ให้รสชาติออกหวานเค็มนะ หวานนำขึ้นมาหน่อยละกัน ไปเรื่อยๆเลย แล้วปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งนะครับ จากนั้นทำการใส่เห็ดเผาะนะ ใส่เห็ดเผาะลงไปเลย วันนี้ได้มาเยอะมากจริงๆนะครับ ผมได้มาเยอะเลย อ่ะ เอาลงไปเลย แต่ก่อนหน้านี้อย่าลืมล้างเขาก่อนล่ะ ล้างเห็ดเผาะก่อนนะ แค่นี้ก็ดูน่ากินแล้วว่ะ ทำการคนไปเรื่อยๆแล้วกันอ่ะ คนไป คนไปเรื่อยๆนะ ให้มันเข้ากันให้ดีนะครับ ต้องตั้งไฟทิ้งไว้สักครู่นะ อย่าลืมนะ ตั้งไฟทิ้งไว้สักครู่นะ เพราะว่าเห็ดเผาะสุกยาก น่าจะได้ที่แล้วนะ น่าจะสุกได้ที่แล้วล่ะ ก็เช็คก่อนนะ ดู โอ้โห เป็นไง น่ากินนะ แค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะ สุดยอดเลย ชิมก่อน ชิมก่อน โอ้ รสชาติเป๊ะมาก บอกเลยเป๊ะมากจริงๆ อ่ะ พอเป๊ะแล้วก็ใส่ชะอมเลยที่เราได้มานะ ใส่ผักชะอมลงไป โรยทั่วเลย หอมมากครับ ผมบอกเลย ตอนใส่ชะอมไปนี่ โอ้โห เข้ากันแน่ๆ อะ หลังจากนั้นนะครับ ใส่เลย ใบมะกรูดนะ ใส่เยอะๆนะ โอ้โห หอม ใบมะกรูดอ่อนนะ กินง่ายนะ ผมบอกไว้ก่อนเลย พอตอนใส่ลงไปนี่หอมหอม โอ้ย น้ำลายแตกฟองเลยตอนนี้ ดูนะ คนให้เข้ากันนะ รสชาติจะออกประมาณเหมือนเรากินแกงหอยจุ๊บอะครับ กินแกงหอยจุ๊บหอยขมอะไรประมาณนี้เลยนะ แต่เราเปลี่ยนจากหอยจุ๊บเป็นอะไร เป็นเห็ดเผาะ พร้อมกินแล้ว พร้อมกินแล้ว ก็ยังไงก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ